สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับแน่นอนนะครับกระแสวันนี้เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่สังคมกำลังถามหาและตามหาเขานะครับเพราะมีประเด็นเรื่องราวของสมคิดพุ่มพวงขึ้นมาทำให้หลายคนตามหาทายาทของสมคิดพุ่มพวงซึ่งแน่นอนนะครับเราคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าคดีของสมคิดพุ่มพวงนั้นคือคดีอะไร เขาก็เลยกลัวว่าลูกชายของสมคิดนั้นจะไปก่อเหตุคล้ายๆกับพ่อหรือเปล่าหรืออาจจะไปทำร้ายร่างกายหรือไปแก้แค้นคนที่ชี้เป้าชี้เบาะแส สมคิดพุ่มพวงที่ถูกตำรวจจับหรือเปล่านะครับวันนี้ครับแน่นอนเขานั่งอยู่กับเราแล้วนะครับหนุ่ยหน้าลายนะครับหรือหนุ่ยลายรวมถึงพ่อบุญธรรมของเขาครับคุณหน่องครับสวัสดีครับ ยืนยันนะครับคุณคือหนุ่ยลายลูกของพ่อสมคิด
ครับ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
30ครับ
30 ปี นะฮะ ครูหน่องก็เป็นพ่อบุญธรรม
ครับ
ดูแลกันมาตั้งแต่เด็กๆไปดูแลกันได้ยังไงฮะ
ครับ ก็เขาขออนุญาตนะลูกคือเขาไปเร่ร่อนในกลุ่มเขานะกลุ่มเพื่อนเขาอายุประมาณ 6-7 ขวบตอนนั้นที่เจอ
ครับ
เนื่องจากว่าไม่มี หลักฐานก็ประมาณว่าประมาณ 6-8 ขวบตอนนั้น 7-8 คนที่ขอนแก่น
ครับ
แล้วก็มีชาวบ้านที่ขอนแก่นโทรศัพท์มาแจ้งเนื่องจากเราเป็นกลุ่มครูข้างถนนที่ออกดูแลเด็กเร่ร่อนในภาคอีสานทั้งหมดนะฮะ
ครับ
เขาโทรมาแจ้งเราก็ออกไปตอนนั้นเป็นน่าจะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะฮะ ก็ไปพบเขาเร่ร่อนจับกลุ่ม
ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่ฮะ
น่าจะประมาณ6 ถึง 7-8 ขวบนี่นะฮะตอนเด็กๆครับ
7 ถึง 8 ขวบเนาะ หลังจากนั้นครูก็เลยเอามาดูแล
ใช่ครับ
นะครับย้อนกลับมาถามทางหนุ่ยนิดนึง หนุ่ยอยู่กับคุณแม่หรือเปล่าลูกตอนเด็กๆ
ไม่ครับ
เคยเจอคุณแม่ไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเจอคุณแม่เลยนะครับแล้วกับคุณพ่อล่ะครับ
เจอครับ
ทำไมเราถึงรู้ว่าเราเป็นลูกของพ่อสมคิด
ก็แกมาเยี่ยมผมกับ น้องชายครับ
เรามีน้องชายด้วยเหรอ
ครับ
เป็นลูกพ่อสมคิดเหมือนกันไหม
ครับ
เกิดจากแม่เดียวกัน
คนละแม่ครับ
คนละแม่
ครับ
อ้าวแล้วน้องชายเราอยู่กับเราไหม
ไม่ครับ
อยู่กับพ่อเหรอตอนนั้น
อยู่กับแม่ครับ
อยู่กับแม่ของเขา
ครับ
สมคิดมาเยี่ยมพ่อมาเยี่ยม แล้วตอนนั้นเรางงไหม
ไม่ครับ
เรารู้ไหมว่าเขาคือพ่อเราตั้งแต่แรก
ครับ
ใครเป็นคนบอกเรา
น้องชายครับ
บอกว่าคนนี้เป็นพ่อ
ครับ
คือขอโทษนะฮะตอนนี้บัตรประชาชนเราไม่มี
ครับ
มีไหม
ไม่ครับ
เพราะว่า ไม่ได้มีการระบุว่าเขาเป็นลูกของใครถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วทำไมเราถึงรู้ว่าเขาเป็นลูกของสมคิดเขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้หรือเปล่า
ก็เมื่อปี4น่าจะ42นะฮะ
ครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งมาเยี่ยมเขา แล้วก็บอกว่าเป็นพ่อ ตอนนั้นก็ไม่รู้จักโปรไฟล์อะไรเขาว่าเขาเป็นใครมายังไงแล้วก็โอเคเมื่อเป็นพ่อก็ให้เยี่ยมเขาก็นั่งคุยแต่ทางนี้ดูจะไม่สนิทสนมนะฮะก็พยายามที่จะ
อืม ครับ
คุยแป๊บเดียวแล้วก็จะออกมา
อืม
ก็ถามว่าเขาบอกว่าเป็นพ่อชื่อสมคิดผมก็จำได้ที่จำได้เพราะตาเขาจะน่ากลัวหน่อย
ครับ
สายตาก็แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายตอนนั้นคือเขามาไม่น่าจะเกิน30
ครับ
นาทีก็กลับ
ครับ โอเคผมขออนุญาตถามหนุ่ยนิดนึงคือหนุ่ยระหว่างที่เราพูดคุยกันเนี่ยพี่เปิดภาพคุณพ่อได้ใช่ไหม รู้สึกอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่รู้สึกนะฮะ อ้าวโอเค ทีนี้หลังจากเกิดเหตุที่คุณพ่อไปก่อเหตุเอาไว้ผมขอโทษจริงๆนะหนุ่ยคือ ที่เราต้องพูดย้อนกลับไปเรื่องราวของพ่อนะ พ่อไปเกิดเหตุเอาไว้ในหลายๆเรื่อง แล้วก็ปรากฏว่า มีพลเมืองดีเขาก็ไปชี้เบาะแสหลังจากนั้นมีการขุดคุยประวัติหนุ่ยออกมา
ครับ
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่มีคนไปขุดคุยประวัติว่าเราเองเมื่อก่อนนี่เคยก่อเหตุจริงไหมที่ว่าไป ขโมยรถ
เคยครับ
ที่ไหนฮะ
ที่อุดรขอนแก่นบ้างครับ
เขาบอกหนุ่ยเป็นหัวหน้าแก๊งจริงหรือเปล่า
ครับ
เชื่อว่าแก๊งอะไร
ร้อยเปอร์กับซอยตันครับ
เป็นแก๊งเราจริงๆถูกไปอยู่ในเรือนจำนานไหม
ครับ ตอน ผมอยู่ในเรือนจำขอนแก่นประมาณ9 ปีครับ
9 ปีนะ แล้วหลังจากนั้นก็ออกมา
ครับ
แล้วไปอยู่ที่ไหนต่ออีกไหม
ก็มาตั้งแก๊งซอยตันครับ
หลังจากออกมาจาก9 ปีแล้วมาตั้งแก๊งซอยตันอีก
ครับ
กี่ปี
ตั้งได้ประมาณ6 เดือนครับ
6 เดือนแล้วยังไงเกมอีก
ครับตำรวจจับครับ
ติดคุกอีก เข้าไปครั้งนี้กี่ปี นานไหม
9 เดือนครับ
9 เดือนหลังจากนั้นออกมา
ออกมาก็ ไปตะเวนลักรถที่อุดรครับ
ติดอีกไหม
ติดครับ
นี่คือ3 ครั้งนะ
ครับ
ติด3 ครั้งเลยนะ
ครับ
แล้วครั้งสุดท้ายนานแค่ไหน
น่าจะปี8ครับ
ปีกับ8 เดือน
ครับ
วันนี้ออกมาถามจริงๆเหอะ เปลี่ยนตัวเองหรือยัง
เปลี่ยนแล้วครับ
กลับไปตั้งแก๊งอีกไหม
ไม่ครับ เลิกตั้งไปตั้งนานแล้วครับ ผมก็ทำงานสุจริตหาเงินครับ
ทำอะไรครับตอนนี้
ก็ก่อสร้างบ้าง แล้วก็ล่าสุดก่อนที่ผมจะมาหลบอยู่นี่ผมอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งของพระพยอมนะครับ
ครับ
ผมทำงานที่นั่นครับ แล้วมีข่าวพ่อเกิดขึ้นผมก็เลย
ต้องหนีเพราะอะไรฮะถึงต้องหนีตรงนั้น
ครับ กลัวคนอื่นเดือดร้อนด้วยครับ
หมายถึงอะไรครับกลัวคนอื่นเดือดร้อน
เพราะเขาต้องมาตามหาผมอยู่แล้ว เพราะเขารู้ว่าผมเป็นลูกของแกครับ เพราะผมใช้ Facebook นี้ตลอดครับ ผมไม่เคยเปลี่ยน Facebook
รู้สึกยังไงที่สังคมเนี่ยนะครับ
เขาต้อง
เขากำลังบอกว่า เราเนี่ยกำลังจะเหมือนพ่อ
ก็ไม่ได้คิดอะไรครับเพราะ ให้เขาว่าไปผมไม่ได้สนใจว่าคนที่รู้จักผมเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนไง
เมื่อวานนี้ พี่ได้คุยกับทางหนุ่ย หนุ่ยเองบอกว่าเหมือนหนุ่ย ได้รับกรรม
ครับ
ทำไม
เพราะตั้งแต่พ่อผมติดคุก ผมทำอะไรก็ มันจะอยู่ในแบบ มีคนชักชวนไปทาง ไม่ดีตลอดครับ ขายยาบ้างลักรถบ้างเนี่ย ผมก็เที่ยวติดคุกเรื่อยๆครับตลอด ทำอะไรก็ไม่ขึ้น แล้วทีนี้พอพ่อผมออกมาตั้งแต่พ่อผมออกมาครับผมไม่เคยติดคุกเลย แล้วผมก็รู้แล้วครับว่า มันเป็นกรรม ผมก็เลยลงไปที่ขอนแก่น จะไปทำบัตรประชาชนกับ แม่คนหนึ่งครับแม่ที่เลี้ยงผมโตขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ
แล้วผมก็ทำงานกับเขาเขาก็พาไป ทำงานช่วยสังคมบ้างถ้าคนอยู่ขอนแก่นเขาจะรู้จักครับ ว่าผม ดูแลคน เร่ร่อนครับ
ก็คือ ในมุมที่ไม่ดีก็ยังมีสิ่งที่ทำดีๆบ้างอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับ
รู้สึกยังขอโทษนะพี่ถามยังรู้สึกไงบ้างกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นวันนี้แล้วคนกำลังตราหน้าเราเนี่ย ว่าเรา ไม่ดี
ไม่ได้สนใจครับ
จะไป เคยคิดมาว่าโกรธแค้นคนที่เขาไปแจ้งเบาะแสให้ไปจับพ่อ
ไม่ครับ
โกรธแค้นไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยคิดโกรธแค้น
ครับ
ติดตามข่าวของพ่อตลอดไหม
ผมเพิ่งมารู้ตอน มีคนบอกครับว่าพ่อโดนอีกแล้วครับพ่อไปทำคดีอีกแล้วครับ ผมก็เลยเปิดดูใน YouTube ครับ
เคยไปเยี่ยมพ่อในเรือนจำไหม
เคยครับ
ไปเยี่ยมกี่ครั้ง
3 หรือ 4 ครั้งนี่แหละครับ
พ่อว่ายังไงบ้างครับ
พ่อก็ ไม่ค่อยคุยกับผมนะครับ
เขาให้ตังค์เราไหม
ตอน ออกมา แรกๆให้ครับผมบอกว่าไม่มีที่ไป ไม่รู้จะไปไหนครับ
เขาให้ตังค์เรา
ครับ
แล้วตอนนั้นเขาอยู่ในเรือนจำหรือเขาออกมาแล้ว เขาอยู่ในเรือนจำ
เขาอยู่ในเรือนจำครับ
แล้วเขาให้ตังค์เราเพราะเราไปหาเขาเขาให้เท่าไหร่ครับ
ครับ ให้ 2,000 ครับ
2,000 บาท
ครับ
คุณหน่องครับในฐานะที่ก็ดูแลเขามานิสัยใจคอเขาเป็นคนยังไง
ก็ไม่ก้าวร้าวตอนเด็กๆจะ เหมือนจะอ่อนแอนะฮะขี้งอแงเอาแต่ใจคือจะอ้อนเนี่ยนะครับ แล้วเขาไม่สู้คน เป็นคนที่ไม่สู้คนแต่จะชอบก็จะส่งเสริมด้านกีฬาเขาก็จะเล่นชกมวย
ครับ
เล่นฟุตบอลอย่างเงี้ย เขาจะดูแลน้องๆตัวเล็กๆนะครับที่อายุ 2-3 ขวบเนี่ยเขาก็จะดูแลจะเลี้ยงน้องดีผมก็ว่าเขาเป็นคนที่จิตใจเขาละเอียดอ่อนอยู่นะฮะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นคือพอจบป .6 เนี่ยผมก็ส่งไปเรียนต่อที่ พลพิสัยที่ราชประชานุเคราะห์
เอาครูเป็นคนส่งเรียนเลย
ใช่ครับอยู่ข้างในนี้เราก็ส่งเรียนอยู่ถึงป .6
ฮะ
ป .6 เสร็จแล้วก็ เรียนใกล้บ้านนี่ เราก็อยากให้เขาออกไปสู่โลกภายนอกหัดไปเรียนรู้จักสังคมอื่นบ้างก็ส่งไปเรียนที่พลวิสัยที่ราชประชานุเคราะห์
ครับ
แล้วเขาก็หนีกลับมาก็อยากกลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะฮะ
ครั้งนี้ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสมคิดคือพ่อของเขา
ครับ
มีภาพของตัวของหนุ่ยเนี่ย
อืม
โอ้โหแพร่ออกไปในโลกโซเชียลเยอะมากมาย
ครับ
บอกลูกก็น่ากลัวนู่นนี่นั่น ทำไมวันนี้อย่างเมื่อกี้หนุ่ยบอกหนุ่ยเนี่ยเมื่อก่อนอยู่กับวัดพระพยอม
ครับ
แต่พอมีข่าวออกมาปุ๊บนี่หนุ่ยถือดาบซามูไรมีคนบอกนะเอาหนุ่ยมาออกระวังจะแทงพี่ด้วยนะ
รูปนี้ น่าจะ5 ปีแล้วครับ
อันนี้คือสมัยก่อน
ครับ
ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะ
ครับ
คือธรรมดาเป็นคนนิสัยดุร้ายไหม
ถ้า มันเป็นบางช่วงนะครับ แบบผมแต่ว่าทุกวันนี้ผมใจเย็นแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
ครับ
หลังจากไปอยู่ในวัดกับพระพยอมเนี่ยเหรอ
ไม่ครับก็ ผมก็อยู่กับ พระหลายองค์นะครับ
ครับ
ครับ
ครูครับ
ครับ
กรณีที่เขาตอนนี้เขายอมเปิดตัวเพราะอะไร
เขาก็มีความอัดอั้นนะที่คุยเขาก็รู้สึกว่าหวาดระแวงในไปที่ไหนก็จะรู้สึกคนจะมองแม้แต่ที่จะมาที่นี่ก็มีตำรวจเจอหน้าก็เรียก อย่างเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมก็เลยบอกลูกต้องออกมาสู่โลกกว้างยิ่งลูกเก็บตัวนี้อันตรายก็ยิ่งเกิดขึ้นกับลูกเพราะประสบการณ์จากเพื่อนๆเขาหลายคนนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีอันเป็นไปเช่นโดนฆ่าโดนอะไรไปเยอะมากผมก็เลยบอกว่าถ้าลูกอยู่ในที่มืดเนี่ยพ่อปกป้องอะไรลูกไม่ได้เลย ลูกต้องออกมาสู่โลกกว้างมาสู่ที่แจ้งและสังคมจะช่วยปกป้องลูกเอง
ครับแต่ตอนนี้อีกมุมหนึ่งของสังคมเขาก็บอกว่า อยู่ดีๆดังขึ้นมาเพราะตัวพ่อ
ครับ ครับ
คือแบบนี้มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับสังคมหรือเปล่าในมุมของพ่อที่ดูแลเขามาพ่อมองยังไง
มันก็น่าจะเป็น ตัวอย่างสำหรับคนที่มีชีวิตคล้ายๆเขาอะนะฮะหลายๆคนซึ่งมีอยู่มากในประเทศไทยนะฮะเด็กที่ มีประสบกับชะตากรรมแบบนี้ต้องออกจากครอบครัวมาหลุดจากครอบครัวมาถ้ายังเรียนอยู่ก็อยู่เด็กเป็นเด็กหลังห้องหลังจากนั้นก็เป็นเด็กหลังโรงเรียนเสร็จจากเด็กหลังโรงเรียนก็เป็นเด็ก หลังถนน
อืม
ถ้าเด็กหลังถนนแล้วเรายังไม่ดูแลเขาสักวันก็จะเป็นเด็กหลังกำแพงเหมือนอย่างที่หนุ่ยเป็นนะฮะ
ครับ
เพราะนั้นเราอยากให้กำลังใจแล้วก็ หนุ่ยก็ต้องเป็นตัวอย่างให้กับอีกหลายๆคนว่าเราต้องกลับตัว
ครับ
นะฮะมันเขาจะมองว่าเป็นไอดอลเป็นฮีโร่อะไรก็แล้วแต่เป้าหมายเรา คือหนุ่ยสำนึกแล้วเนี่ยหนุ่ยก็ต้องทำให้กับคนอีกหลายๆคนเพื่อนของหนุ่ยน้องของหนุ่ยเนี่ยเขาสำนึกเหมือนที่หนุ่ยเป็น
อืม
หนุ่ยจะพูดแทนเขาได้แต่หนุ่ยไม่สามารถไปทำแทนเขาได้
ครับ ทุกวันนี้เมื่อวานมาหนุ่ยไม่มีตังค์เลยสักบาทเดียว
ครับ
ไม่มีตังค์แม้แต่สลึงเดียวเลยตอนนี้
ครับ
คิดจะไปจี้ไปปล้นอะไรเขาไปขโมยรถเขาอีกไหมอย่างเมื่อก่อนพี่ขอถามแบบตรงๆเลยคิดไหม
ไม่ครับ
แล้วเราทำอะไร เพื่อที่จะหาเงิน
ก็ ขายของกับแฟนครับ
ขายอะไร
สเปรย์
สเปรย์อะไร
มันเป็นสเปรย์พวกเกี่ยวกับ ปีใหม่นะครับ
สเปรย์ปีใหม่
สเปรย์โฟม
ที่ฉีดแล้วเป็นโฟมพุ่งๆออกมาเนี่ยนะอ้าวแล้วถ้าเกิดไม่ปีใหม่ล่ะ
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ รับ ไปรอไปสมัครงานกับรุ่นพี่อยู่ครับ
อืม
เขาบอกว่างานยังไม่ว่างครับ
ครับ ขอโทษนะฮะรอยสักใบหน้าเราต่างๆนานาเป็นอุปสรรคไหม
เป็นครับ
รู้สึกเสียใจไหมที่เราไปสักที่หน้าแล้วบางทีไปสมัครงานแล้วเขาไม่รับแบบนี้
ก็มีบ้างครับ
มีบ้างนะฮะ
ครับ
อ้าวโอเคพักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับคุณผู้ชมครับหนุ่ยครับมันมีแชทหนึ่งที่คุยกับทางพ่อหน่องใช่ไหมฮะบอกว่าหนุ่ยไม่ได้โตมากับ สมคิด ใช่ไหมฮะทำไมถึงพิมพ์แบบนั้นหาพ่อหน่อง
แก เขาถามหาตัวผมนะครับ
อืม
ผมก็เลยบอก
ใครถามหาหมายถึงคนทั่วไปสังคมถามใช่ไหม
ครับผมก็เลย ไป ตามความคิดผมนะครับว่า ทำไมผมต้องไปเกี่ยวว่าผมไม่ได้โตมากับแกทำไมผมต้องไป เขาต้องเอาผมมาเดือดร้อนด้วยครับ
ทำไมคือต้องไปแขวนคุณด้วยเอารูปคุณไปแขวนว่าคุณเป็นลูกสมคิดนู่นนี่นั่นทำไมต้องทำแบบนี้กับคุณด้วย
ครับ
ทั้งๆที่คุณเองก็ไม่ได้โตมากับสมคิด
ครับ
เพียงแค่ได้ชื่อว่าเป็น ลูกสมคิด
ครับ
ขอโทษนะครูแล้ว
ครับ
ขอโทษคุณแม่ล่ะ
คุณแม่ น่าจะอยู่สกลนครครับ
ไม่เคยเจอกันเลยเหรอตั้งแต่เด็กเนี่ยนะ
ไม่ครับ ครับ
แล้วคุณอยู่กับใครตอนเด็กๆ
อยู่สถานสงเคราะห์ครับ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอฮะ
ตั้งแต่3 ขวบครับ
ตั้งแต่3 ขวบ พอโตขึ้นมา6 ขวบ ก็มาเดินอยู่กลางถนน
ครับ
แล้วก็มาเจอครูหน่อง
ครับ
ครูหน่องก็เลยพาไปดูแล
ครับ
จนอายุเท่าไหร่ฮะเขาถึงได้ออกจากครูหน่องไป
12ป่ะลูก12 13เนี่ย
ประมาณ9 ขวบหรือ10 ขวบนี่ครับผมหนีออกมาจากสถานสงเคราะห์บ้านหนองคายครับ
อ๋อ
แล้วหนีตอนนั้นไปทำอะไร
หนีออกมามาหาแม่บุญธรรมที่เคยเลี้ยง
แล้วก็ไปตั้งแก๊ง
ไม่ครับ
ยังไม่ตั้งนะตอนนั้น
ก็มาอยู่บ้านเด็กใช่ไหม ที่มาเจอพ่อ
มาอยู่ เขาส่งไปอยู่ที่สถานคุ้มครอง
อืม
ที่บ้านเด็กกำพร้า ที่เขื่อนบนรัฐ
ขอนแก่น
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คือชีวิตก็ ผกผันกลายมาเป็นหัวหน้าแก๊งต่างๆนานานี่อย่างที่บอกไปถูกไหมฮะ
ยังครับ คือออกมา ทีนี้หนีออกมา กับเพื่อนครับ เขาก็เลยชวนไป ขโมยรถบ้างไปดมกาวบ้างครับ ก็ไปดมกาวใช้ชีวิตแบบ
คือโชคโชนอะประวัติคุณก็โชคโชนอันนี้คือถามจริงๆทำไมถึงกล้าที่จะออกมาพูดแบบนี้มาเปิดเผยแบบนี้ว่าชีวิตคุณทำอะไรมาบ้าง
เด็กครับ คือผมเลิกทุกอย่างแล้วครับ
แต่สิ่งที่เราได้ทำเอาไว้มันก็เป็นเหมือนแผลเป็นของเราเหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมฮะสุดท้ายมันหนีไม่พ้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้คุณจะไปทำอย่างนั้นไหม
ไม่ครับ
เห็นบอกคุณเองเนี่ยก็ อยากจะบวช
เคย ถามเรื่องบวชแล้วครับ เขาว่าต้องคิดดีๆก่อนครับ
คิดไหมเนี่ยว่าจะบวชคุณคิดบ้างไหม
ตอนนี้ยังไม่คิดครับ
ที่ลูกบอกพ่อว่าอยากจะทดแทนพ่อเราที่ไป
เพราะว่า
อันนั้นคือ
มันยังไม่พร้อมนะครับรอให้แบบเรื่องทุกอย่างมันสงบก่อนครับแล้วผมถึงจะไปบวช
อ๋อ
เรื่องทุกอย่างคืออะไร
คือเรื่องของพ่อผมนะครับ
เรื่องของพ่อเราคืออะไร ให้สงบยังไง
ข่าวที่เขา
ไปก่อเหตุ
ครับ
ให้เรื่องมันเงียบไปก่อน
ครับ
แล้วจะบวช
ครับ
จะบวชทำไม บวชให้พ่อเหรอหรือบวชอะไร
บวชให้ กับคนที่เสียไปนะครับ
หมายถึงเหยื่อของพ่อ
ครับ
คือคุณจะบวชเพื่อบวชให้เหยื่อของพ่อที่พ่อคุณไปกระทำเอาไว้ทั้งหมด6 ศพเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาคิดอย่างนั้นตั้งใจอย่างนั้นเหรอฮะทำไมฮะครู
ใช่ครับ เขาก็บอกว่าเขาเป็นลูกเนี่ย พ่อเขาจะทำผิดยังไงก็เรื่องของเขาแต่สิ่งที่เขาจะทดแทนได้ก็คือจะขอบวชเพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งที่พ่อเขากระทำลงไป
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยก้นลึกของหัวใจเขาก็มีความสำนึกมีความละเอียดอ่อนอยู่ในใจอยู่
ครับ
ซึ่ง ผมก็เห็นด้วย
เห็นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
คือเห็นบอกว่าพอหลังจากที่มีข่าวออกไปว่าสมคิดมีลูกเห็นเขาบอกว่าคนไปเจอเขานี่ตำรวจเรียก ตามล่าตัวเขาหนักมากเลยเหรอฮะ
มีในเฟซก็มีอย่างอุดรก็บอกว่าตำรวจอุดรกำลังตามตัว
อืม
ไปเจอหลายเฟซให้คนส่งมาให้ดูนะมีชมรมบางแห่งเนี่ยก็บอกว่า ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวแล้วก็ลูกก็มาบอกว่าอยู่ที่พัทยาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขากำลังตามตัวเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะ เมื่อความผิดทุกอย่างเนี่ยมันจบสิ้นไปแล้วเขาก็ได้ชดใช้กรรมในสิ่งที่เขาทำไปแล้วเนี่ย เขาจะต้องมาอยู่ด้วยความหวาดระแวง กับ องค์หน่วยงานของรัฐเพื่ออะไรเนี่ย
อืม
ก็คือจริงๆเขาน่าจะช่วยกันคุ้มครองน่าจะช่วยกันดูแลเนี่ยนะฮะปกป้องเขาไม่ให้เขากลับไปทำผิดแต่ไม่ใช่ว่าจะเอาเขามาเป็นเหยื่อเมื่อสังคมมันโหม กระหน่ำประนามเขาแล้วเนี่ย
อืม
จะมาทำตามกระแสก็คือจะจับเขาหาเรื่องจับเขาหรือโยนความผิดให้กับเขาเหมือนกับที่เพื่อนเขาหรือตัวเขาเคยโดนเนี่ยนะฮะ ผมก็เลยต้องออกมาว่า ออกมาดูแลเขานะฮะ
แล้วพ่อหน่องไม่เจอเขานานแค่ไหนแล้ว
10 กว่าปีแล้วนะ
แล้วพ่อหน่องมั่นใจได้ไงว่าทุกวันนี้เขาเปลี่ยนไป
ก็ไม่มั่นใจฮะ
ขอโทษที่พี่ถามแบบนี้นะอันนี้คือพี่อยากรู้จริงๆแล้วเรามั่นใจได้ไงว่าเขาเปลี่ยนไปอ่ะ
ครับ
ในเมื่อเราไม่เจอก็10 ปีทำไมวันนี้ถึงได้แบบออกมาการันตีว่าแบบเขาจะเปลี่ยนไป
คือผมมั่นใจเพราะว่าตลอดระยะเวลา 5-6 ปีที่อยู่กับผมเนี่ยเขาไม่มีแววตรงนี้เลยนะฮะและช่วงที่ไม่เจอกันก็คือช่วงที่ผม ปิดบ้านเด็กแสงตะวันเนี่ยเขาออกไปอยู่ข้างนอกผมเชื่อว่าเกิดจากสิ่งแวดล้อม <coughs> เกิดจาก สิ่งแวดล้อมเกิดจากสังคมเกิดจากภาวะบีบคั้นนะฮะ
อืม
ซึ่งมันเกิดขึ้นอยู่แล้วเนี่ย เขาไม่มีทางเลือกเขาต้องกลับไปทำอย่างนั้นแต่ถ้าเราให้โอกาสสังคมให้โอกาสมีคนคอยชี้แนะ
ครับ
คือเขาต้องออกมาสู่ที่แจ้งอ่ะแล้วเราจะช่วยกันได้
แล้วถ้าเกิดว่าสังคมภายนอกเขาย้อนกลับมาถามเอาคำถามเอาคำตอบของทางหนุ่ยบอกเมื่อกี้เลยเคยติดขอโทษนะติดคุกมาแล้ว3
ครับ
ครั้ง
ครับ
ทำไม3 ครั้งยังไม่จำครั้งที่4จะเอาอีกหรือเปล่าหรือจะเป็นอีกไหมอย่างเงี้ยทำยังไง
คือครั้งแรกเนี่ยถ้าสังคม คือสังคมชุมชนต้องมาช่วยกันนะฮะพอเขาติดครั้งแรกออกมาจากคุกส่วนใหญ่ถ้าคนออกมาจากคุกสังคมประณามแล้ว
อืม
มีคอมเมนต์และมีทัศนคติที่ไม่ดีแล้วเขากลับไปครั้งที่สองออกมายิ่งหนักขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันบีบคั้นนะฮะแต่ถ้าสังคมมีการเตรียมการมีความพร้อมในการรองรับ ให้กำลังใจหาทางออกให้กับคนที่พ้นโทษมาเนี่ยอย่างจริงจังอย่างเป็นระบบผมว่าโอกาสคนที่จะกลับไปอยู่ในคุกเนี่ยจะน้อยเพราะเขารู้อยู่แล้วเขาไปอยู่ในคุกมันไม่ได้สวยงาม
แล้วแบบนี้มันจะไม่เป็นการไปโทษสังคมเกินไปเหรอฮะ ว่าแบบสังคมอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเราเองหรือเปล่า
จริงๆ คือสังคมในที่นี้หมายถึงอย่างเช่น องค์กรท้องถิ่นนะฮะอย่างเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านชุมชนเนี่ยต้องช่วยกันไม่ใช่ช่วยกันตั้งข้อรังเกียจไม่ใช่ช่วยกันจับผิดนะฮะแต่ต้องช่วยกันหาทางออก
ครับ คือพูดง่ายๆไม่เปิดทางให้เขา
ใช่
คือพอไม่เปิดทางให้เขาเดี๋ยวเขาจะกลับไปก่อเหตุอีกไปก่อเรื่องอีกคือแต่ถ้าเกิดเปิดทางให้เขาโอเคแบบอาจจะมีประวัติติดคุกติดตารางมาไปขโมยรถไปสักน่งสักหน้ามาถ้าเปิดโอกาสรับคนแบบนี้ไปทำงานบ้าง
ใช่ ครับ ใช่
ต่อไปพอเขาได้ทำงานเขาก็จะได้ไม่ต้องมาก่อเหตุอีก
ครับ
แต่อันนี้คือเหมือนทุกอย่างถูกตัดออกจากสารระบบเลย
ใช่ ปิดกั้นเขาหมดเลย
ปิดกั้นทุกอย่างอันนี้คือเป็นสิ่งที่พ่อหน่องมองเรารู้สึกอย่างนั้นไหม ว่าเหมือนชีวิตเราถูกปิดกั้น กับสิ่งที่เราเคยทำผิดมา
ครับ
คืออย่างจะไปสมัครงานเขาก็บอกไม่รับ เพราะเขารู้ประวัตินะฮะ ยิ่งมาสักลายสักนี่คนภายนอกเขาจะมองว่านั่นคือสัญลักษณ์ของคนพ้นคุก
อืม
พ้นออกมาจากคุกเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่มันไม่จำเป็นคนสักก็เยอะแยะไปหมดแต่พอสักปั๊บยิ่งสักลักษณะอย่างเงี้ยคนเขาก็ตั้งสันนิษฐานแล้วออกมาจากคุกไม่รับ
ฮะ
โดยที่ไม่บอกนะฮะไม่ถามอย่างเงี้ย
ครับแต่ตอนนี้สิ่งที่ซวยที่สุดคือกลายเป็นลูกสมคิด
ใช่
แล้วก็เลยถูกคนแบบว่า ตามล่า
ครับ
ตามหาตัวบอกว่าเป็นคนไม่ดีไปแล้ว
ครับ
อาจจะต้องเหมือนพ่อวันดีคืนดีอาจจะมีไปก่อเหตุคนที่มาชี้เป้า
ครับ
ก็คือคุณเล
ครับ
เคยเห็นคุณเลไหมเคยดูข่าวเขาไหม
เคยครับ
โกรธแค้นเขาไหม
ไม่ครับ
เอาจริงๆนะ
ครับ ไม่เคยครับ
เขาไปชี้เบาะแสทำให้พ่อถูกจับเนี่ยเราโกรธเขาไหม
ไม่ครับ มันก็ดีกับผมอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าจับตัวแกได้แล้ว ผมก็ได้ใช้ชีวิตปกติครับ ผม
ทำไมอ่ะ
พอพ่อผมโดนจับปุ๊บผมก็ออกมา
จับ
ถ้าคนอยู่ที่ชลบุรีเขาจะ คือถ้าพ่อผมถูกจับปุ๊บผมก็ออกมาใช้ชีวิตปกติครับ
คือเขาบอกว่าอย่างนี้ถ้าเผื่อว่าพ่อยังไม่โดนจับเนี่ยเขายังตามหาพ่อ ตำรวจหรือสังคมก็ต้องมองว่าอาจจะมาหลบซ่อนอยู่กับลูก ลูกอาจจะต้องมีส่วนร่วมในการให้ที่
ปกปิด
ใช่ครับ
ซ่อนเร้น
ใช่ครับพอพ่อเขาโดนจับปั๊บเขาก็รู้สึกว่า
เขาใช้ชีวิตอิสระสบายใจคือมองมุมนั้น
ครับ ครับตอนนั้น
มองมุมเอาพ่อถูกจับไปก็โอเคละคือไปชี้เบาะแสต้องขอบคุณด้วยพอพ่อติดคุกไปปุ๊บเราเองก็สบายใจเพราะว่าตำรวจจะต้องมายุ่งกับเรา
ครับ ครับ
สังคมไม่ต้องมามองเราแต่มันกลายเป็นไม่ใช่แบบนั้นกลายเป็นว่ามันเกิดประเด็นขึ้นมาว่าเฮ้ยนี่ลูกสมคิด
ครับ ใช่ ครับ
เดี๋ยวมันไป ขอโทษนะไปก่อเหตุเหมือนพ่อมันหรือเปล่า ถูกไหมฮะ
ครับ
น้อยใจสังคมไหม
ไม่ครับ เขาเดินผ่านผมเขาก็มองหน้า ผมก็เฉยครับ ผมก็ไม่ว่าอะไรครับ
เขาจำเราได้ไหม
จำได้ผม ก็ชวนแฟนกลับห้องเลยครับ เขามองหน้า ผมก็ชวนแฟนขี่รถกลับห้อง
แฟนเราว่ายังไงบ้าง
เขาบอกทำตัวปกติครับ ไม่ต้องไปสนใจ
ครับพ่อแม่แฟนล่ะ เขาโอเคกับเราไหม
ก็โอเคครับ
อย่านิ่งสิพ่อแม่แฟนนั่งอยู่ด้วยเขามองเราอยู่เขามองอยู่พอของพ่อแม่แฟนเป็นไงแล้วนิ่งปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวคนจะไปเอ๊ะโดนพ่อแม่แฟนต่อว่าต่อขานเลยหรอเขาว่าอะไรเราไหมเขาโอเคกับเราไหมพ่อแม่แฟน
ไม่ว่าแล้วครับก็ช่วยเหลืออยู่ครับ
แต่ไอ้จิตใจที่คุณพูดเมื่อกี้คุณพูดจากใจจริงๆใช่ไหมว่าคุณอยากจะบวชให้ทุกอย่างมันซาไปก่อนเรื่องของพ่อเรื่องของการที่คนมาตามล่าคุณแล้วเดี๋ยวคุณจะบวชเพื่อจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเหยื่อที่พ่อคุณสังหารไปทั้ง6ศพ
ครับ
มาจากก้นบึ้งจริงๆใช่ไหมไม่ได้มีใครยัดให้พูดใช่ไหม
ไม่มีครับ
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
ผมคิดจะบวชตั้งนานแล้วครับแต่ว่าเขาไม่ให้ทำบัตรประชาชน
ทำไมถึงคิดแบบนั้น
เขาก็เลยส่งไปฝากไว้ที่วัดหลวงพ่อพยอมก่อนครับ
วันนี้ก็ยังไม่มีบัตร
ไม่ครับ
จะทำยังไง
ก็จริงๆมันมีกระบวนการตามกฎหมายอยู่นะฮะแต่อาจจะต้องอาศัยทางคุณกรรชัยช่วยอีกทีหนึ่ง
โอ้ย
ก็เป็นสื่อนะครับเพราะว่าบางครั้งผมใช้
ฮะ เดี๋ยวนะ
ครับ
ผมทำไม
อย่างน้อยก็คือให้หน่วยงานรัฐเขาเอื้อเขาเร่งรัดให้นะฮะเพราะว่าผมใช้เวลาอย่างลูกสาวก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันที่มาอยู่บ้านใช้เวลา5 ปี
ครับครับ
ไม่ต่ำกว่า 2-3 ปี 5 ปีแต่ละคนกว่าจะได้บัตรนะฮะเพราะนั้นใช้เวลานานมาก
ใช้เวลานานมากก็คืออยากให้กระบวนการของทางภาครัฐเองช่วยตรงนี้หน่อย
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะคืออยากให้มีบัตรเข้าใจคือตอนนั้น
ครับ
แม่ก็ขอโทษนะแม่ไม่มี
ครับ
เพราะแม่อาจจะแบบทิ้งเราไปแยกย้ายกับพ่อไปพ่อก็ไปทางแม่ไปทางเราเป็นเด็กกำพร้า
ครับ
เราเลือกเกิดไม่ได้
ครับ
ชีวิตเราเลือกเกิดไม่ได้ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่เลือกที่จะทำได้ วันหนึ่งคุณเดินทางผิดไปวันนี้คุณบอกโอเคคุณกลับตัวกลับใจแล้วคุณยืนยันนะฮะคือสังคมมองคุณอยู่ คุณบอกสังคมได้ไหมวันนี้คุณเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้วคุณไม่ใช่อย่างที่คนเขาสงสัย
ครับ แต่ก่อนผมเคยดื้อครับแต่เดี๋ยวนี้ผมเลิกทุกอย่างแล้วครับ ใครมองไงผมไม่สนใจแล้วครับ
ครับ
ผมก็อยากถามเขาอยู่ว่าตอนอยู่ที่บ้านเด็กแสงตะวันเนี่ยนะฮะพฤติกรรมเขาเป็นอีกแบบหนึ่งเขาค่อนข้างจะอ่อนไหวอ่อนโยนแล้วจู่ๆลูกมาเปลี่ยนเป็นเริ่มมีความ
หัวหน้าแก๊งได้ยังไง
พ่อก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไม
ไม่ได้ว่าอะไรเขาครับเพราะมันเป็นความจริงครับ
ไม่ใช่มันเกิดอะไรขึ้นลูกมันทำให้ลูกเปลี่ยนไป
ไม่ อะไรทำให้เป็นจุดเปลี่ยนของเรา
จริงๆลูกเล่าให้พ่อฟังแล้วเมื่อวานน่ะแต่พ่ออยากให้ลูกพูดอีกทีหนึ่งเพราะอะไรลูก
มันมีหลายเรื่องครับ ผมเข้าไปเรือนจำแล้วผมเสียทุกอย่างไปว่าเงินที่ได้มามันก็ ยังไงมันก็ต้องเสียไปถ้าเรากลับมาทำอีกมันก็ต้องเสียไป
แล้วทำไมลูกต้องทำ เช่นไปลักรถหรือไป
ทำไมถึงต้องทำ
มัน เหตุจำเป็นนะครับ
ทำผิด
เหตุจำเป็นอะไร
มันต้องใช้ตังค์ครับ
ความจนมันน่ากลัว
ครับ
แต่สิ่งที่เราทำมันไปเดือดร้อนคนอื่นถูกไหมฮะ ผมเชื่อว่าคุณเข้าไปอยู่ในเรือนจำมา3 ครั้งด้วยกัน มันน่าจะมีบทเรียนอะไรกลับออกมาบ้าง แล้วผมก็เชื่อว่าสังคมส่วนหนึ่งนะฮะ อาจจะให้โอกาสคุณ วันนี้ก็มีคนโทรศัพท์เข้ามานะฮะระหว่างดำเนินรายการอยู่เนี่ยว่าอยากจะมอบเงินให้คุณอะไรฮะขออนุญาตดูหน่อย เขาบอกเขาอยากช่วยเหลือคุณอันนี้ผมให้คุณกันละกันวันนี้เขามาส่งให้ในรายการเลยเขาบอกว่าเขาอยากจะโอนเงินให้คุณนะครับก็ยังมีสังคมส่วนหนึ่งที่เขาอยากให้คุณกลับใจเป็นคนดีนะฮะอันนี้เขาโทรเข้ามาในช่อง3 นะครับคุณจะได้แบบ
ครับ
ดูแล้วก็รู้ไว้ว่า มุมมืดของคุณที่หลายๆคนเขาจับตามองเขา พยายามจะแบบเอาคุณไปแขวนว่าคุณเป็นเหมือนพ่อคุณหรือเปล่าอีกสังคมอีกส่วนหนึ่งเขาบอกเฮ้ยคุณต้องกลับใจนะ
ครับ
คุณต้องไม่เดินตามรอยพ่อคุณคุณทำได้ไหม
ได้ครับ
รับปากสัญญาคุณผู้ชมได้ไหมฮะ
ครับ
ว่า
ผมไม่เคยคิดจะตามรอยพ่อครับถึงผมลำบากขนาดไหนผมก็ไม่คิดจะฆ่าผู้หญิงแล้วก็ ไม่คิดจะปล้นคนกินครับ
โอเคนะครับอันนี้คือเป็นคำพูดที่ผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยที่ดูอยู่น่าจะสบายใจได้หลายๆคนกำลังถามว่าเอ๊ะโหนกระแสเอาคนแบบนี้มานั่งทำไมบางคนบอกนี่ขยะสังคมบางคนบอกว่าทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวคนจะไปเลียนแบบเขาหรือเปล่าวัยรุ่นเห็นแล้วโอ้โหอยากดังอยากดีอยู่ดีได้มานั่งรายการออกทีวีมันสมควรแล้วเหรอที่เอามาออกผมบอกงี้ครับว่ามนุษย์ทุกเรามนุษย์ทุกคนของเราเนี่ยนะฮะมันมีความจำเป็นต้องให้โอกาสเขาบ้าง นะครับสุดท้ายแล้วถ้ากลับตัวไม่ได้ก็แน่นอนครับว่าในมุมของข้อกฎหมายก็จะเข้ามาจัดการเอง คุณยืนยันข้อเท็จจริงแล้วนะว่าคุณไม่ได้เป็นเหมือนพ่อคุณ
ครับ
ผมเชื่อคุณและจะลองดูแต่เมื่อไหร่ที่คุณทำความไม่ดีหรือทำสิ่งไม่ดีออกมาสังคมจะพิพากษาคุณอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ